สวัสดีครับตอนนี้ทีมงานครูฝึก MTC มิตรภาพ Training Center นะครับโดยทีมงานอัคคีเดินดงนะครับกำลังออกไปที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ พื้นที่สถานีดับเพลิงคลองเตย เป็นอาคารพาณิชย์นะครับรับแจ้งอาคารพาณิชย์กลุ่มควันจำนวนมากเลยตอนนี้ ด้านหน้าเดี๋ยวเราดูกันนะครับ ครับตอนนี้อยู่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับก็บริเวณกรมศุลในน้ำทำการดับเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการดับถ่านที่สำนักงานสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ขั้นตอนเริ่มจะดับถ่านแล้วนะครับนี่ ครับ เป็นอาคารพาณิชย์นะปลูกติดกันหลายหลังเลย ดันควันมาข้างหลังได้ไหม ปรับให้แคบกว่านี้หน่อย บัสถอยบัสถอย บัสทิ้งหัวเลยบัสทิ้งหัวเลยเร็ว พัดลมใครของเตยเหรอ นี่ไงน้ำเราอะ เอาถอยมาก่อน ไม่ลงหรอก ไม่ถึงหรอกไม่โดนหรอกไม่ลงหรอกไม่ถึงหรอก ไม่น่าถึงไม่ถึง เพราะมันลงแซนด์วิชอยู่แล้วมันไม่เทข้างหน้าหรอก แต่ฝั่งนี้หลังนี้ไม่มีอะไรแล้ว หลังนี้ไม่มีอะไรแล้วผมเก็บหมดแล้วหลังนี้ไม่มีอะไรแล้ว
เอ๊ะเป็นไงพัดลมอ่ะเดี๋ยวเอาไว้รถ
ขึ้นรถเลย มา เดี๋ยวพักก่อนเฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ ไอ้อามเฝ้าพัดลมมาด้วยของคลองเตย เฝ้าพัดลมมาด้วยนะ นี่รถใครอ่ะรถคลองเตยป่ะ บรรยากาศที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้นะครับเมื่อกี้เข้าไปทำการไฟเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเพลิงน่าจะใกล้สงบแล้ว ประมาณ5คูหาครับประมาณ5คูหา ถ้าฉีดข้างนอกเบาน้ำหน่อยมันทะลุหลังบ้านหมดเลยเบาน้ำมันต่ำหน่อย ครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเหตุเพลิงไหม้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ ระวังด้วยเรื่องของฟืนไฟนะครับ เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อาจจะทำให้เกิดการลัดวงจรขึ้นได้นะครับฝากทุกท่านกด subscribe เพื่อติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ